มีเชือก2เส้น ยาวเส้นละ76เซน76เซนนะต้องการนำมาขดเอาเชือกมีเชือก2เส้นอันนี้คุณน้ำพูดถึง1เส้นยาวเส้นละ76เซนสมมติเชือกเส้นนี้76เซนเนาะจะนำมาขดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสการเอาเชือกมาขดเนี่ยมันจะได้ความยาวเส้นรอบรูปค่ะ นี้จะขดไม่ได้มันจะพังเอา ก็คือเอามาขดสมมติว่าคุณน้ำบอกว่าคุณน้ำจะขดเป็นรูปวงกลม นี่มันก็จะได้แบบนี้โอเคไหมนี่คือการขดการขดก็คือความยาวเชือกจะมากลายเป็นเส้นรอบรูปเลขาของเราโอเคนะ ความยาวเชือกจะกลายเป็นเส้นรอบรูปเลขาของเราค่ะ จดไว้ความยาวเชือก จะกลายเป็นความยาวเส้นรอบรูปค่ะ โอเคนะเมื่อกี้คุณน้ำวงเป็นรูปวงกลมอ่ะคืนควร ฟึบ โอเคคราวนี้ เชือกเส้นแรกเนี่ยเขายาวเส้นละ76เขาเอามาขดเป็นจัตุรัสเพราะฉะนั้นหนูต้องเข้าใจก่อนเชือกเส้นที่1เนี่ยยาว76เขาเอามาขดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย มันจะเท่ากันทุกด้านถูกไหมเพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมจัตุรัสของเรา76จะถูกหารเฉลี่ยออกเป็น4ด้านเท่าๆกันค่ะ อันนี้กรณีเชือกเส้นที่1นะ มันจะถูกหารออกเป็น4ด้านเท่าๆกัน76ตัวเนี้ย แบ่ง4ด้านเท่าๆกัน ด้าน เท่า เท่ากัน หารเลขง่ายๆเด็กอนุบาลยังรู้76หาร4ได้เท่าไหร่ลูก76หาร4ได้ด้านละ เดี๋ยวเราจะหาพื้นที่ได้ละ19ป่ะ4 1 4ทด3 4 9 36เนาะเพราะฉะนั้นทุกด้านของเราจะยาวด้านละ19เซนติเมตรค่ะ19เซนติเมตรโอเคนะ ถัดไป อันที่2ค่ะ อันแรกผ่านไปแล้วนะ คือเขาเอา2อันนี้มาขดแล้วเขาก็ถามหาความแตกต่างของพื้นที่ข้อนี้บางคนอาจจะไปคิดโดยการใช้สมการแต่ครูน้ำเห็นว่าเราเรียนสมการ4ข้อจะอ้วกอยู่แล้ว ไม่เอาสมการเอาง่ายๆนี่แหละ ถัดไปเขาบอกเขาจะขดเป็นรูปผืนผ้าเนาะ76เซนเท่าเดิมนี่แหละแต่เขาต้องการขดเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้าค่ะ หนูฟังครูน้ำดีๆอ่ะครูน้ำวาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าไว้ให้1รูปฟรึบผืนผ้าแบบนี้นะ ซ้ายขวาเท่ากันเนาะซ้ายขวาเท่ากัน ซ้ายเท่ากับขวาบนเท่ากับล่างแนวนี้เรียกกว้างอันนี้เรียกยาวนะ โจทย์บอกว่า เขาจะทำให้สี่เหลี่ยมผืนผ้าชิ้นนี้ ยาวด้านยาว ยาวกว่าด้านกว้างด้านยาว ยาวกว่าด้านกว้างอยู่6เซน อ่ะด้านนี้ยาวกว่าด้านนี้อยู่6เซนเพราะฉะนั้นฟังดีๆ ข้างบนด้านยาวมันมี2อันถูกไหมมีบนกับล่าง อันนี้ต้องการที่จะยาวกว่าข้างๆเนี่ย6เซนข้างบนต้องการ6ข้างล่างต้องการ6เพราะฉะนั้นครูน้ำขอทดไว้ก่อนว่าฉันจะเอาให้ยาวกว่าเธอ6เซนนะ ด้านยาวนะฉันจะเอาให้ยาวกว่าเธอ6เซน ชั้น6ข้างบน6ข้างล่าง6หายไปแล้ว12ที่เหลือ <coughs> ค่อยแบ่งเท่าๆกัน โอเคไหม เอาออกไปก่อนเลยเธอจะเอาฉันจะเอา6ใช่ไหมบวกไว้6แปะไว้ก่อนอันนี้ด้วยบวกไว้6เพราะฉะนั้นเราจะแปะไว้แล้ว12แล้วก็หักออกไปค่ะเราจะแปะไว้บนล่าง12ค่ะ แล้วเหลือเท่าไหร่หนูค่อยมาหารเฉลี่ยโอเคนะ76ลบไป12บน6ล่าง6เหลือ64แล้วหนูค่อยมาหารแบ่ง4เท่าๆกัน อ่ะ64แล้วก็มาหารด้วย4หารเท่าๆกัน ข้อนี้ถามหาผลต่างพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมทั้งสองรูปค่ะ ทั้งสองรูปตกไปนิดนึงทั้งสองรูป แต่หนูไปทำข้อสอบหนูน่าจะรู้ใช่ไหมพิมพ์ตกไปนิดนึงอ่ะฟังดีๆนะเมื่อกี้คุณน้ำบอกว่าด้านยาวจะเอายาวกว่า6ก็คือแกบวก6อันนี้บวก6ไปเลยอยากบวกก็บวกมันก็จะหายไปแล้ว12เชือกเรานะที่เหลือค่อยหารค่ะเอา64ที่เหลือมาหาร4มันจะกลายเป็นด้านละ16ป่ะ มันก็จะมาแบ่งเฉลี่ยกัน16คุณน้ำไม่ใช้สมการนะรู้ว่าหนูเรียนหนูทำสมการมาจนอ้วกละ ก็จะเหลือเฉลี่ยด้านละ16กลายเป็นว่าด้านยาวของเราจะเป็น22ด้านกว้างของเราจะเป็น16โอเคไหม ด้านกว้างของเราจะเป็น16ขอเขียนไว้ตรงนี้ละกันอ่ะ โอเคเคลียร์นะเคลียร์นะ คราวนี้การถามหาพื้นที่ไม่ใช่เรื่องยากค่ะทุกคนรู้สูตร ทุกคนรู้สูตรสูตรพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสก็คือด้านคูณด้านถูกไหม19คูณ19สูตรพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสูตรก็คือ กว้าง คูณยาวก็จะเป็น16คูณ22โจทย์ถามหาผลต่างพื้นที่ก็ไม่ใช่เรื่องยากหนูคูณแล้วหนูก็จับลบแค่นั้นเองโอเคเนาะ หลายคนทำได้ หลายคนทำได้19คูณ19พื้นที่เป็นเท่าไหร่ลูก 361ใช่ไหม361ตารางเซนติเมตร16คูณ22ได้352ตารางเซนติเมตร โจทย์ถามเราว่าพื้นที่ต่างกันเท่าไหร่ก็ จับลบจบแค่นั้นเอง พื้นที่ ต่างกัน361ลบ352เท่ากับ กี่ตารางเซน9ตารางเซนติเมตรค่ะ9ตารางเซนติเมตร